คณะกรรมการส่งเสริมกิจการมหาวิทยาลัย มหาวิทยาลัยบูรพา ได้รับการแต่งตั้งจากสภามหาวิทยาลัยบูรพา มีบทบาทหน้าที่ให้คำแนะนำ ปรึกษา และสนับสนุนการดำเนินกิจการ รวมทั้งหารายได้ให้กับมหาวิทยาลัย โดยในปัจจุบันมีนายอดิศักดิ์เกียรติไกรวัลศิริ เป็นประธานคณะกรรมการในการดำเนินงาน เพื่อสนับสนุนส่งเสริมกิจการของมหาวิทยาลัยบูรพา ให้ดำเนินการพัฒนาการจัดการศึกษา ให้เกิดความเจริญก้าวหน้าอย่างต่อเนื่อง
เอ่อไม่รู้จักอะค่ะ
อ่าไม่รู้จักค่ะ ไม่รู้จักนะคะ
ไม่รู้จักครับ
ไม่รู้จักครับ อ๋อ คนนี้ไงที่มางานที่คณะของเรา
อ๋อ
ไม่รู้จักค่ะ อ๋อ ท่านคนนี้เคยมาช่วยงานที่คณะอยู่บ่อยๆค่ะ เวลาที่คณะจัดงาน
รู้จักค่ะ เคยเจอท่านที่คณะค่ะ
รู้จักค่ะ รู้จักดีมากๆเลยนะคะ ท่านมีคุณูปการต่อมหาวิทยาลัยบูรพาเป็นอย่างมาก เราจะเห็นบทบาทของท่านอย่างชัดเจนในการเชื่อมมหาวิทยาลัยบูรพากับหน่วยงานภายนอก ทำให้มหาวิทยาลัยบูรพานั้นเนี่ยสามารถสร้างเครือข่ายภายนอกได้อย่างเป็นอย่างดี
รู้จักครับ รู้จักเป็นอย่างดีเลยนะครับ ท่านเนี่ยก็มาช่วยทำให้มหาวิทยาลัยบูรพาของเราเนี่ยได้มีการดำเนินการตามพันธกิจที่ดีขึ้น แล้วก็ยังเห็นท่านไปในงานต่างๆของคณะต่างๆนะครับ ก็คิดว่าท่านคงไปให้กำลังใจ แล้วก็ให้การสนับสนุนกับหน่วยงานต่างๆในมหาวิทยาลัยครับ ท่านก็ส่งเสริมให้คณะต่างๆเนี่ยได้ดำเนินการตามพันธกิจ โดยเฉพาะในในของคณะพยาบาลศาสตร์เนี่ยท่านก็มาสนับสนุนอยู่ตลอดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทุนการศึกษาหรืออะไรต่างๆ หรือการดำเนินการต่างๆของคณะให้ราบรื่นให้เป็นไปตามพันธกิจที่คณะต้องทำ ส่วนภายนอกเนี่ยก็ได้รับเรื่องราวเล่าอยู่เสมอว่าท่านก็เป็นผู้ที่ประสานงานกับหน่วยงานต่างๆภายนอกเพื่อให้มหาวิทยาลัยบูรพาเนี่ยได้ทำตามหน้าที่ตามตามบทบาทของมหาวิทยาลัยได้อย่างมีประสิทธิภาพแล้วก็ไม่ติดขัดในการดำเนินการต่างๆครับ
ท่านประธานส่งเสริมกิจการมหาวิทยาลัยพวกเราจะเรียกท่านว่าเจกเซียด้วยความที่ท่านดูแลเราเหมือนกับเราเนี่ยนะครับมีญาติผู้ใหญ่คนหนึ่งที่คอยอำนวยความสะดวกหลายเรื่องท่านเป็นคนที่ active เวลาที่ช่วยเหลือใครนะครับท่านจะติดตามและก็คอยอำนวยความสะดวกทุกเรื่องตลอดจนนะครับคำแนะนำดีๆที่ทำให้การประสานงานต่างๆของเราทั้งภายในระหว่างส่วนงานด้วยกันกับผู้บริหารมหาวิทยาลัยรวมทั้งในสภามหาวิทยาลัยยาวไปถึงระดับภายนอกมหาวิทยาลัยนะครับท่านเป็นผู้ที่มีเครือข่ายกว้างไกลและเป็นตัวอย่างที่ดีของความเป็นผู้ใหญ่ใจดีและท่านบอกว่าอยากให้เราเนี่ยได้ทำงานให้กับมหาวิทยาลัยได้เต็มที่เพราะว่าท่านอยากเห็นมหาวิทยาลัยของเราเนี่ยมีความเจริญก้าวหน้าและเป็นมหาวิทยาลัยที่เป็นที่พึ่งให้กับชุมชนได้โดยเฉพาะบทบาทของคณะศึกษาศาสตร์คณะศึกษาศาสตร์เราเนี่ยมีความท้าทายในเรื่องของการก่อสร้างอาคารหลังใหม่ที่มันมี ปัญหาจากการก่อสร้างเดิมนะครับได้ความอนุเคราะห์จากท่านครับนอกจากนี้ท่านยังให้ความอนุเคราะห์ไปถึงทางโรงเรียนสาธิตพิบูลบำเพ็ญที่ท่านเป็นกรรมการอำนวยการโดยตำแหน่งท่านช่วยแก้ปัญหาหลากหลายเรื่องท่านเป็นผู้ใหญ่ใจดีและท่านเป็นผู้ใหญ่ที่นะครับเวลารับปากจะช่วยเหลืออะไรเนี่ยท่าน active ท่านกระตือรือร้นแล้วท่านทำให้เราได้เห็นว่าตัวอย่างนะครับที่ดีเนี่ยมีค่ามากกว่าคำสอนคำที่ท่านมักจะเรียกว่าให้เป็นข้อคิดบอกว่าเวลาทำงานอยากให้เห็นประโยชน์ส่วนรวมเป็นสำคัญเวลาทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับให้เดินให้ตรงทางและจะมีผู้ใหญ่คอยสนับสนุนเองนะครับคำนี้เนี่ยผมว่ามันเป็นคำที่ประทับใจมาก
ที่มาร่วมงานกันเนี่ยเพราะว่าเห็นในความตั้งใจจริงใจและความหวังดีต่อมหาวิทยาลัยบูรพาของเขา ก็ ปรากฏว่า บนความตั้งใจจริงใจเนี่ยเท่าที่ปรากฏ ได้สร้าง ผลงานคุณูปการในการสนับสนุนส่งเสริมกิจการมหาลัยในหลายๆด้านในหลายๆปีที่ผ่านมาเนี่ย เป็นอย่างดี ครับและผมเชื่อว่าบนความหวังดีต่อมหาวิทยาลัยที่จะเกิดขึ้น ในวันนี้ เอ่อเป็นผลดีซึ่งเราได้เห็นแล้วในหลายๆด้าน ทั้ง ด้านกิจการโรงพยาบาลด้านการให้การสนับสนุนงานต่างๆกิจกรรมต่างๆของมหาลัยและผมเชื่อว่าบุคคลผู้นี้มีทัศนคติที่ดีต่อมหาวิทยาลัย จากที่ผ่านมาแล้วและเชื่อว่า มหาวิทยาลัยนี้จะ ได้รับ ผลดี จากความร่วมมือความช่วยเหลือของท่านประธานส่งเสริม ท่านนี้คือคุณอดิศักดิ์เนี่ย ในอนาคตต่อไป
เอ่ออดิศักดิ์ที่เราเรียกกัน มักจะเรียกกันนะว่าอาเจกบ้างเอ่อเฮียเซียบ้างแล้วแต่แล้วแต่ใครอายุเท่าไหร่นะครับจริงๆก็เป็นเพื่อนผมแหละแล้วก็ ไม่ได้เป็นเป็นเพื่อนตั้งแต่สมัยนักเรียนมัธยมก็รู้จักกันมาหลายสิบปีก็จริงๆแล้วเขาเองก็ไม่ได้เคยมายุ่งเกี่ยวกับการศึกษาเนาะแต่ความที่เป็นเพื่อนกันพอผมมาทำงานที่นี่เขาก็มาหาเพื่อนผมมีปัญหาอะไรก็คุยให้เขาฟัง เขาก็เป็นคนที่โดยนิสัยเขาเนี่ยก็เป็นคนชอบช่วยคน ไม่ว่าใครเดือดร้อนมีปัญหาอะไรถ้าเขาช่วยได้เขาจะช่วยอันนี้เป็นนิสัยส่วนตัวเขาเลยซึ่ง ฟังดูเหมือนนิยายแต่เป็นเรื่องจริงนะครับเขาเขาทำได้สารพัดขับรถ ไปหาคนนั้นไปช่วยคนนี้นะแจกข้าวแจกของ เอ่อซึ่งซึ่งเป็นข้อดีของเขานะครับ เขามาอยู่ที่เนี่ยเขาทำประโยชน์ให้มหาวิทยาลัยเยอะมาก ก็เรามีอะไรก็พึ่งพาอาศัยเขาได้เพียงแต่ว่า ในฐานะที่ผมเป็นเพื่อนเขานะก็อยากจะฝากบอกทุกคนอีกประเด็นหนึ่งก็คือว่า เอ่อ ใช้ เรียกว่าคำว่าใช้ก็ได้ ใช้คุณอดิศักดิ์ให้ทำงานให้มหาวิทยาลัยเนี่ยเป็นเรื่องที่โอเคคุณอดิศักดิ์เขายินดีเขายินดีรับใช้มหาวิทยาลัยเพราะถือว่าเป็นการศึกษาแล้วก็ก็ยินดีช่วย แต่แต่บางทีก็ต้องเกรงใจเขาบ้างเหมือนกันบางคนก็อาจจะพอเห็นใจดีมีน้ำใจก็ เอ อาร์ ก็ อาเจกเฮียเซียตลอดเนี่ยก็เกรงใจเขาเหมือนกัน แล้วก็ จุดเด่นเขาคือ connection ภายนอกมหาวิทยาลัยมหาวิทยาลัยมีประเด็นที่จะต้องติดต่อต้องดีลกับหน่วยงานใหญ่ๆข้างนอกไม่อยากเอ่ยชื่อนะ อันนี้เป็นจุดเด่นเขามากเลยหลายเรื่องของมหาวิทยาลัยที่ผมทำสำเร็จแก้ปัญหาใหญ่ๆได้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอัตรากำลัง ของคณะแพทย์ไม่ว่าเป็นเรื่องของ งานก่อสร้างศึกษาศาสตร์ที่ชะงักแล้วเดินหน้าต่ออะไรต่างๆเหล่านี้ก็คุณอดิศักดิ์ก็เป็นคนที่อยู่เบื้องหลังช่วยผลักดันให้อันนั้นคือจุดเด่นของเขา
เออ เดิมทีผมก็ไม่เคยนึกว่าจะมาอยู่ที่นี่ แต่ว่าสมัยก่อนลูกผมเนี่ยก็มาเรียนแพทย์ มาเรียนแพทย์ คณะแพทยศาสตร์ม.บูรพารุ่นที่สี่ ก็มารับส่งลูกเท่านั้นเองฮะ รับส่งลูกอยู่พักขอพัก ไม่ได้คิดว่าจะมายุ่งอะไรกับมหาวิทยาลัยเลย จนบังเอิญท่านอธิการคนปัจจุบันเนี่ย ท่านก็ตามผู้บังคับบัญชาเข้ามา มาเป็นรองอธิการที่นี่ ที่ด้วยความที่ผู้บริหารชุด ที่รัฐบาลส่งเข้ามาเนี่ย กับ รองอธิการที่เป็นเพื่อนผมเนี่ยไม่มีพื้นฐานไม่รู้จักใครในพื้นที่ เวลาติดขัดอะไรต่ออะไรก็ต้องมาที่ผมหมด ผมก็ช่วยไปในฐานะเพื่อนแล้วก็ นิสัยผมเป็นอย่างเงี้ยก็ช่วยไปเรื่อยๆไม่ได้คิดอะไร จนสุดท้ายถึงวันหนึ่งที่เขาได้ขึ้นเป็นอธิการ เขาก็มาขอให้ผมมาช่วยงาน ซึ่งผมก็ได้ออกตัวแล้วว่าผมไม่ใช่นักบริหารแล้วก็ไม่ใช่นักวิชาการผมไม่เหมาะที่จะเข้ามาอยู่ในมหาวิทยาลัย แต่ด้วยความเป็นเพื่อนกันมาตั้งแต่เด็กเขาเขาพูดภาษาลูกทุ่งเพื่อนๆกันบอกมึงก็ทำอย่างที่มึงเคยทำมากันแล้วกันเขาบอก เพราะไอ้ผมเนี่ยที่อยู่ที่ เรียนด้วยกันมาตั้งแต่เด็กที่อยู่อำนวยศิลป์ผมเป็นนายกเนี่ย ผมก็จะเป็นแกนนำ เวลาผมทำอะไรเนี่ยเพื่อนๆก็จะให้ความร่วมมือ ผมทำกิจกรรมอะไรเพื่อนๆหลายร้อยคนก็จะตามผมให้ความร่วมมือกันซึ่งท่านอธิการมองเห็นจุดนี้ก็เลยขอให้ผมมาช่วย ผมเลยต้องขอขอบคุณท่านอธิการ ซึ่งมีโอกาสเปิดโอกาสให้ผมได้เข้ามา มาทำงานที่มหาวิทยาลัย ซึ่งพอผมมาแล้วผมก็รัก จากที่ไม่มีความผูกพัน <coughs> แรกก็ช่วยก็ช่วยในฐานะเพื่อนแต่พอมาอยู่แล้วผมก็รู้สึกว่าเออผมรักมหาวิทยาลัยแห่งนี้ มหาวิทยาลัยแห่งนี้เหมือนบ้านอีกหลังหนึ่งของผมเลย ผมรู้สึกว่าผมจะใช้เวลาอยู่ที่มหาวิทยาลัยมากกว่าอยู่ที่บ้านตัวเอง แล้วก็ดีใจที่ว่าที่ผมมาแล้วพอทำประโยชน์ให้มหาวิทยาลัยได้บ้าง จุดแข็งของมหาวิทยาลัยเนี่ยอย่างคณะแพทย์เนี่ยมันน่าจะเป็นประโยชน์กับ ชาวบ้านบุคลากรในมหาวิทยาลัย ประชาชนชาวภาคตะวันออกโรงพยาบาลก็มีการเปลี่ยนแปลงอย่างก้าวกระโดด ผมก็ดีใจ ผมก็เป็นส่วนหนึ่งที่ได้ร่วมกับคณบดี ในการผลักดันไปของงบประมาณแผ่นดินได้มา หนึ่งพันเก้าร้อย กว่าอัตราเป็นงบประมาณจากแผ่นดิน เป็นเป็นฝันและกำลังใจให้ผู้ปฏิบัติงาน จากที่เป็นเงินรายได้มหาวิทยาลัยก็ได้เข้ามาเป็นบุคลากรเงินแผ่นดิน และการบริการของเราก็ดีขึ้น ดีขึ้น เร็วมากครับทำให้โรงพยาบาลเราได้รับความนิยม มากขึ้นมากคนไข้มาก เนี่ยเนี่ยที่นี่น่าจะเป็นจุดแข็งของเราเพราะว่า ถ้าที่เนี่ย สามารถรองรับดูแลทุกสุขบุคลากรเราหรือประชาชนในพื้นที่เราเนี่ย ที่นี่ก็จะเป็นแหล่งรายได้ที่ จะไว้ เลี้ยงมหาวิทยาลัยแล้วก็ดูแลคณะอื่นได้อีก มาถึงจุดนี้ตอนนี้ผมก็มองดูว่าคณะทันตแพทย์เนี่ยภาคตะวันออกเรายังไม่มีคณะทันตแพทย์เลยก็เลยก็ใช้เวลาอยู่สามปีในการทาบทามทาบทามท่านอาจารย์ไพศาลจนท่านตกลงยอมรับปากไปเป็นคณบดีให้เราตอนนี้เราตั้งคณะทันตแพทย์แล้วนะ แล้วที่ผมมุ่งหวังอีกก็คือจะตั้งโรงพยาบาลโรงพยาบาลทันตกรรม เพื่อมาเสริมคณะทันตแพทย์ ซึ่งอยู่ระหว่างดำเนินการนะ ก็ ไออย่างเรื่องที่ดินจังหวัดจันทบุรีวิทยาเขตจันทบุรี ที่ดินของวิทยาเขตสระแก้วซึ่งผมไม่ทราบมาก่อน เอ่อทางครม.อนุมัติให้เราใช้ที่ดินทั้งสองแห่งนี้ สร้างวิทยาเขตเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ผมก็ไม่ทราบ จนเมื่อประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผมไปดูงานที่สระแก้ว ผมก็ไปเอา บริษัทสุขสมบูรณ์จะมาปลูกปาล์มให้สักสามร้อยไร่เป็นแหล่งวิจัยพันธุ์ปาล์มอะไรต่ออะไร ถึงมาทราบจากท่านผู้ว่าว่าที่ดินเราอยู่แบบไม่ถูกกฎหมายมาตั้งแต่ปีสามเก้า จนมาถึงปีหกห้าก็ยังไม่ถูกกฎหมาย ไอ้ที่ผมเตรียมงานไปทั้งหลายแหล่นี่เสียหายมากเพราะทำอะไรไม่ได้เลย แล้วผมใช้เวลาจากปีหกห้าจนถึงปีหกแปดกำลังจะเสร็จสิ้นภายในปีนี้ ให้ทั้งสองมหาวิทยาลัยเนี่ย เป็นที่ดินของมหาวิทยาลัยโดยถูกต้องตามกฎหมาย อย่างตอนนี้ทั้งสองทั้งสองวิทยาเขตเนี่ยผมก็ผลักดันหลักสูตรอีกหลายหลักสูตรไปเปิดที่นั่นก็ด้วยความร่วมมือของคณบดีแต่ละท่านที่เห็นความสำคัญของเรา ให้ความร่วมมือ เพราะถ้าท่านจะไม่ให้ความร่วมมือท่านก็อยู่บางแสนยังมีความสุขแต่ผมไปขอความร่วมมือจากคณบดีแต่ละท่าน อาทิเช่นคณะรัฐศาสตร์คณะศึกษาศาสตร์คณะพยาบาล คณะเภสัชทุกท่านยินดีให้ความร่วมมือยอมเหนื่อยยากกับเรา ตอนนี้รปมไปเปิดที่ สระแก้วแล้ว บริหารการศึกษาเนี่ยเดี๋ยวเราจะไปเปิดทั้งสระแก้วทั้งจันทบุรีก็หลักสูตรก็อยู่ในขั้นตอนที่ว่า ใกล้จะเสร็จแล้ว ชีวอนามัยตอนนี้เราก็เปิดแล้ว อันนั้นก็คือวิสองวิทยาเขต จริงๆมหาวิทยาลัยบูรพาตั้งอยู่ที่ภาคตะวันออก ซึ่งเป็นเขตอุตสาหกรรมหลักของประเทศ และเมื่อหลายปีก่อนมี อี อี ซี ขึ้นมา ผมก็มุ่งหวังว่าอยากจะให้มหาวิทยาลัยเราเนี่ย ผลิต บุคลากรผลิตเด็กส่วนหนึ่งตอบ ตอบสนอง อี อี ซี ผมก็ท่านที่การไปเรียนเชิญท่านเลขา อี อี ซี ท่านปัจจุบันให้เข้ามาเป็นกรรมการสภาเรา ซึ่งท่านยินดีตอบรับมาเป็นกรรมการสภาเรา แล้วเราเรียนเชิญท่านให้ย้ายสำนักงาน อี อี ซี มาตั้ง ที่ ตึกที่ ในมหาวิทยาลัยบูรพาเรา ตรงนี้จะมีการส่งเสริมเด็กของเรา เด็กเราหรือครูบาอาจารย์หรือคณะแต่ละคณะจะได้รู้ทิศทาง ว่า ผู้ลงทุนจากต่างชาติที่มาเมืองไทยเนี่ยต้องการอะไร เราจะผลิตเด็กเด็กเราไปในทางไหน ก็ที่ผมได้ยินมาตลอดก็คือมหาวิทยาลัยบูรพาคือขุมปัญญาตะวันออก ผมก็อยากให้เป็นอย่างนั้นเนี่ย ก็พยายามทำทุกวิถีทางให้มหาวิทยาลัยบูรพาเนี่ยเป็นขุมปัญญาตะวันออก ซึ่งผมพอที่นี่เป็นบ้านอีกหลังหนึ่งของผมเนี่ย ผมก็เลยอินก็ว่าทำยังไงที่นี่มันจะเจริญก้าวหน้า เป็นที่ยอมรับของ ไม่ใช่เพียงแต่ภาคตะวันออก ทั้งในประเทศและก็ต่างประเทศนะ ก็จริงๆผมเพิ่งเข้ามาเป็นคนใหม่ แต่พอผมเข้ามาที่นี่ผมก็รักที่นี่ แล้วผมเข้ามาเนี่ยก็พยายามอยากให้เห็นว่าผมเข้ามาด้วยความบริสุทธิ์ใจ ผมไม่ใช้ทรัพยากรของมหาวิทยาลัย ผมไม่มีเงินเดือน แล้วก็ผมยินดีทำทุกสิ่งทุกอย่าง เพื่อให้มหาวิทยาลัยนี้เจริญก้าวหน้าขึ้น ก็ผมก็ขอให้ทุกๆท่านทุกๆคณะ ทุกภาคส่วน ทั้งคณาจารย์ บุคลากร ทั้งสายสนับสนุน ทุกท่านร่วมแรงร่วมมือร่วมใจกันนะ ให้ช่วยกันพัฒนามหาวิทยาลัยเราให้เป็นมหาวิทยาลัยชั้นนำ ให้เป็นที่ภาคภูมิใจของเรา ถ้าติดขัดอะไรที่ผมจะส่งเสริมสนับสนุนได้เนี่ย แต่ละคณะเดินเข้ามาได้เลยฮะ ผมยินดีเข้าไปให้ความร่วมมือทุกคณะ ก็เนี่ยความมุ่งหวังผมอยากให้ทุกๆคณะเนี่ยรักอยู่กันแบบครอบครัวเดียวกัน รักใคร่สามัคคีกัน ส่งเสริมซึ่งกันและกัน ก็ผมคิดว่ามันน่าจะเป็นประโยชน์ให้มหาวิทยาลัยเราเจริญเติบโตในวันข้างหน้า อันนี้คือความมุ่งหวังของผม สุดท้ายนี้ก็จะขอขอบคุณท่านอธิการ และก็บุคลากรทั้งคณาจารย์ทั้งหลายแหล่ ที่เปิดโอกาสให้ผมได้เข้ามาทำงานให้มหาวิทยาลัย ก็เป็นความภูมิใจเป็นความสุขใจที่ ผมยังพอมีประโยชน์ยังพอทำอะไรให้มหาวิทยาลัยได้บ้าง ครับ